เลเวล7แล้วเหรอ
Please tap Reputation Shop.
ไหน ร้าน ค้าเชื่อ
Select the Rhino mount. Tap Purchase.
แรด อ๋อมีสัตว์ที่เราต้องขี่ นี่อะไรอ่ะ ผู้ชำนาญ ย่านพรมแดง ยอน เทพยอนมาอยู่ในเกมนี้ได้ไงเอ่ย ไอ้พวกนี้เรายังซื้อไม่ได้นะครับ ใช่อะไรล่ะ ยังไม่มีตังค์ ผมว่าดันเจียนต่อไปผมว่าน่าจะ ยากขึ้นมั้ง ตัวละครรูปลักษณ์ ว้าว คันธนู การพัฒนา skill อัปเดตทั้งหมดเลย โอเค จะไล่แรงๆ เมื่อกี้ใช้เวลาเคลียร์นานมาก ไปทางไหน ไป อัญเชิญแรดออกมา ไปที่ท่าเรือและ ออก เดินทาง ด้วยเรือ ไม่ใช่ด้วยรวยเรือ รอลิงกับรอเด็ก โอเค ให้ไปต่อเหรอ รอข้าด้วย อย่าเพิ่งออกเรือนะ พูดคุย
I'm going to Silver Lit with you.
ข้าจะไปซิลเวอร์ลิทกับท่าน ไปที่ซิลเวอร์ลิท โอเค ดูสิ จะมีบทสนทนาอะไรอีก
The shadow over Ahn'Qiraj dissipates
เงามืดที่ทาบทันอังคราสได้จางหายไป
for the time being,
วีรกรรมของฮีโร่
and the deeds of the heroes are quietly spread
ได้รับ การเล่าขาน อย่าง แผ่วเบาไปทั่ว
across the continent.
โอเคน่าจะ ไปดินแดงใหม่ละ ว้าว เรือบินได้ด้วย เหมือนในหนังการ์ตูนในนั้นอะ การ์ตูนจีนนี่เรือบินได้นี่เห็นบ่อยมากเลยนะ ว่าเกมนี้ผู้พัฒนาก็น่าจะเป็น ชาวจีนมั้ง
What's wrong?
เป็นไร ศิลาไม่เลือง
Go after it.
ตามมันไป ได้ดี ความอัปมงคลมาถึงในหนึ่งวันอ๋อไอ้นี่มัน
Where is it going?
ก่อนที่เราจะ ไปสู้กับมังกรไง มันจะไปไหน ขี่ไอ้นี้ ได้ตั้งแต่
Can't you tell they're toying with us?
ตะกี้ นกนางแอ่น ปาบาท จตุรัส สนกลาง
I know you. The hero who broke through the shadow of Ankrash.
ข้ารู้จักท่าน ฮีโร่ผู้ปัดเป่าเงามืด แห่งอังคราส
The bearer of the mysterious stone.
ผู้ครองศิลาลึกลับลนเลิศยุติธรรม ฮะ จู่ๆก็มาท้าสู้นี่นะ
If you want to win, come and buy my potion of iron. We all need it to keep the supply store of the Silver-Lit Guard.
Warm-up's over.
โอ้โดนส ตัน
You better watch out, 'cause I'm gonna bring my A game.
ชี้หาย แล้ว
An ultimate skill, perhaps?
Oh, please. Come on.
ต้องยิงไปถอยไป
Complacent. I can heal herself.
โอ้โห ท่านก็ไล่ตอนข้าเกิน อยากเข้ามานะ อยู่ไหน เลยแค่ครึ่งหลอดนะท่าน ถ้าหมดหลอดนี่ตายเลยนะ
But apart from its appearance, there.
โอเค เอาไง จะสู้หรือจะคุย อ๋อ สรุปคือคุยใช่ไหม
This is your current talent special. Talent effects will be displayed here.
กระสุนเถื่อน ทมิฬ
Spend talent points to activate talent effects.
แต้ม บทเพื่อน
Tap the plus sign to learn how to obtain talent points.
อ๋อ อันนี้ แต้มพรสวรรค์ เหมือนพลอยปะ วิผมก็ไม่รู้เนาะ
Great hero!
ฮีโร่ผู้ยิ่งใหญ่ยินดีต้อนรับสู่ซิลเวอร์ลิท
Welcome to Silverlit!
ก็ความใหม่ ได้รับอะไรอีก ฉายาเหรอ
Silverlit is divided into an upper city and lower city.
ซิลเวอร์ลิท แบ่งออกเป็น
Upper City is home to the Starlight Academy and the Council of Moon Chasers, while Lower City has Town Hall, Central Square, a military base.
ในขณะที่ เมืองข้างในมี อาจารย์และ ดวง จันทร์ในเมืองข้างนอกจัตุรัสศูนย์กลางฐานทัพและย่านการค้าอยู่ หากสัก อ่านไม่ทันเลย รูปลักษณ์ มีแมวเป้าไหม อยากได้พาหนะเป็นแมวเป้า <laughs> รอข้าด้วย ข้าเดินช้ามาก ทำไมเมื่อ กี้ข้าเห็นลูกิ
Here comes the highlight. The statue,
เรื่องสำคัญคือรูปปั้นนี้มีชื่อว่าเจ้าหญิง
named the Princess of Eternal Slumber, is dedicated to Julieta.
นิทรา ชั่วนิรันดร์อุทิศให้กับจู ลิส
She fought to the end to protect her people. This statue is her monument.
นางต่อสู้
Her badge was her faith.
ของนาง รูปปั้นนี้คืออนุสาว
She was a true guardian of Silverlit.
รี ย์ อนุสรณ์ ของนางเหรอ
To date, her spirit lives with the statue, guarding her fellow men.
Your Highness.
องค์หญิง เผ่าคนแคระเหรอ
Greetings, I am Orin.
สวัสดีข้า คือออริข้าได้รับคำสั่ง
I have been directed by His Majesty the King to extend a warm welcome to you in the town hall.
จากราชาให้ต้อนรับท่าน ที่ศาลากลาง อ๋อ องค์หญิงก็
Let's move on.
ไม่ใช่ คนนี้
We're not far from the town hall.
ไปต่อเถอะอีกไม่ไกลจะถึงศาลากลางแล้ว
Ugh, I hope my brother didn't wait too long for us, or they will punish me by making me transcribe the family history.
หวังว่า ท่านพี่ของข้าจะไม่รอเรานานเกินไปนะ
Your brother?
ที่ท่านนั้นหรอ
My father passed away unexpectedly a year ago.
บิดาของข้า จากไปอย่างไม่คาดคิด
My elder brother, Catalon II, is now the king.
เมื่อ ปีก่อน ตอนนี้คาเททัสพี่ชายข้าดูแลอยู่ ทำไมต้องพากย์เสียงนุ่ม <laughs> แต่ผมว่าผมต้องปรับโทนเสียงนะ ถ้าปรับโทนเสียงอะมันจะพูดง่ายกว่า สวัสดีครับ <laughs> หยอกหยอกเดี๋ยวเขาหาว่าหน้าหม้ออีก เจอกับใคร นี้
That my travel companion owns a mystery stone.
ข้าแน่ใจว่า ท่านทราบว่าสหายร่วมทางของ ข้า
This stone has revealed a prophecy.
ศิลานี้ให้คำพยากรณ์ไว้ว่าความฝันและเกียรติยศ
The dreams and glory of the Shining City are tainted.
ของเมืองรุ่งเรืองอาบสีแรง ฉาน
Danger is lurking in the darkness.
ภัยอันตรายแฝงใน ความ มืดซิลเวอร์ริดควรเตรียมพร้อมไว้แต่
Silver Lit should be prepared as early as possible.
You are quite right, Mr.
เนิ่นๆ
Lorne.
เพราะ ท่านกล่าวถูกต้องแล้ว
Everyone, please have a look.
ท่าน อันนี้คือศิลาของน่าจะเป็นศิลาของเมืองนี้นะ
This is Nidhogg's Wrath,
นี่คือ
our ultimate defensive weapon.
โอ
It is the latest masterpiece engineered by the greatest artisan of all time, Sir Faber.
ในการต่อต้านไฟ
Nidhogg's Wrath is not yet completed.
พิโรธแห่งนี ออส
Even more worrying is that a few days ago, Sir Faber and the curator of the Starlight Library went missing one after another.
ยังไม่เสร็จสมบูรณ์
So,
อ๋อ
I would like to entrust you to investigate the library, secretly, to find clues.
อาเท รัส
What do you think?
ว่าอะไรไงอ๋อไอ้นั่นมันเป็นแบบว่า ยังไงเรียกว่าป้อมปราการได้ไหมไอ้ที่มันคอย ปัดเป่าความมืดอะไรพวกเนี้ย ที่ผมรู้นะแล้วสรุปมามันก็ประมาณนั้นแต่ถ้าให้อ่านตามอ่ะ แน่ใจว่าผมอ่านไม่ทันแน่นอน <laughs> มันยาวเกินไอ้บทพูดมันอ่ะสั้นนะแต่ว่าพอแปลเป็นไทยปุ๊บมันจะยาวเลย นี่แหละผมก็พยายามเรียบเรียงเพราะว่าเวลาพูดปุ๊บอะเราไม่มีทางแบบพักแล้วหยุดแปลอะไรเลยคือมันต้องพูดไปตามเลยอะเหมือนพี่เอกไง ที่จริงผมอยากแปลได้เหมือนตาเอกนะ <laughs> ชื่อพระราชานี่ชื่อว่า เคนสัน
Warriors, please lend me your power.
พระเคนสันเทนสันเหรอ ท่านนักรบโปรดให้ข้ายืมกำลังของท่านด้วยเถิด ความจริงที่ซ่อนเร้น ท่านนักรบ
Your Highness.
โปรดให้ข้ายืมพลัง ยืม
Is this not allowed?
กำลังของท่านด้วย เถิด
His Majesty bade me to recite the family history, and the library is a must.
อันนี้ต้องกดย้อนกลับเหรอ
And?
อ๋อบทพูดเดิมนี่ งั้น เราไปกันเถอะ ขอสำรวจก่อน แล้วข้าจะอ้อมมาทางนี้ทำไมเนี่ย